สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นความรู้สึกหลังเกมอาร์เซนอลบุกไปชนะฟูแล่ม1-0 การันตีว่าเราเป็นจ่าฝูงหนาวต่อเนื่องจนถึงสัปดาห์หน้า แน่ๆ เราน่าจะนำซิตี้มั้งนะ 3 คะแนน เรามี 19 คะแนนเนาะตอนนี้ที่เราชนะฟูแล่มได้ในวันนี้ ถือว่าเป็นแต้มสำคัญนะ ถึงแม้ว่าเราจะชนะลูกเดียวก็เถอะ วันนี้ถือสำหรับผมนะ ผมรู้สึกว่าวันนี้เป็นวันที่เรา เล่นไม่ค่อยดี เล่นไม่ดี แต่ได้ 3 คะแนน ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แล้วก็ ผู้ตัดสินวันนี้ ผมรู้สึกว่ามันควรมี 4 จุดโทษนะสำหรับเรา มันไม่ควรเป็น 4 จุดโทษหรอก แต่ว่าอย่างน้อย4 จังหวะนั้นมันควรได้ 1 จุดโทษ มันควรได้ 1 จุดโทษ นั่นก็คือจังหวะที่โยเกเลสเนี่ยโดนรวบล่วงลงไปในกรอบเขตโทษจังหวะที่เล่น รับบอลพลิกไปแล้วจะไปยิงแล้วเนี่ยโดนผู้เล่นฟูแล่มสะกิดล้มลงไปเนี่ย คือเขาก็ยังไม่ได้ล้มทันทีหรอกเขาก็พยายามฝืนเล่นต่อ แต่มันก็จะล้มแหล่ไม่ล้มแหล่อยู่แล้ว เขาก็ทิ้งตัวล้มลงไปเพื่อวัดใจผู้ตัดสินเลยสุดท้าย VAR ก็ไม่เช็คด้วยซ้ำกลายเป็นไม่ได้จุดโทษ ผมรู้สึกว่าลูกนั้นน่ะมันเป็นจุดโทษ เพราะว่าเขาพลิกไปแล้วเขายืนอยู่ข้างหน้าผู้เล่นฟูแล่มอยู่ข้างหลังแล้วโยเกเลสได้บอลอยู่ข้างหน้าแหละพลิกทัดบอลไปข้างหน้าแล้วไปในพื้นที่ที่แบบจะวิ่งไปแล้วยิงด้วยขวาได้เลยทันทีเขาจะไปทำแบบนั้นแหละ แล้วก็โดนผู้เล่นฟูแล่มเข้ามาสะกิดเล็กน้อย โดนสะกิดนิดนึงมันเลยทำให้เสียหลัก ไม่สามารถที่จะทรงตัวได้แล้วก็ล้มลงไป ผมคิดว่าจังหวะนั้นมันควรเป็นจุดโทษ แต่ไอ้จังหวะซาก้า ผมว่ามันก็ 50-50 พอมันดูมุมมองมุมของ VAR มันก็มีมุมหนึ่งที่ผู้เล่นฟูแล่มก็ถึงบอลก่อน แล้วค่อยโดนคน แล้วก็มีอีกมุมนึงก็คือถึงคนก่อนแล้วค่อยโดนบอล มัน 50-50 จังหวะนั้นอะ มันขึ้นอยู่กับดุลพินิจของผู้ตัดสินเลยซึ่งผู้ตัดสินก็เลือกตัดสินใจที่จะไม่ให้เลย แล้วก็มีอีกจังหวะหนึ่งที่มาร์ติเนลลี่ overhead kick มั้ง แล้วบอลก็ไปโดนผู้เล่นฟูแล่มโดนตัวแล้วค่อยโดนแขนโอเคไม่จุดโทษแน่นอนแต่มันก็จังหวะเดียวกันนั่นก็คือจังหวะที่โยเกเลสโดนเหนี่ยวโดนล้างแล้วก็โดนจับทุ่มในกรอบเขตโทษ ทำให้ทิมเบอร์เสียจังหวะในการจ่ายบอลเพื่อเล่นต่อต้องเปิดย้อนกลับมาให้กาเบรียลมาร์ติเนลลี่ overhead kick นั่นแหละในจังหวะนั้นน่ะผมรู้สึกว่า มันโดนเหนี่ยวโดนล้างขนาดนั้นนะมัน แน่นอนแหละว่ามันไม่ได้เหนี่ยวรั้งกันนานขนาดนั้นแต่ก็เป็นจังหวะที่เรากำลังเล่นเกมรุกอะ ผู้ตัดสินก็เลือกที่จะไม่ให้จุดโทษเราเลยแม้แต่ลูกเดียว4เหตุการณ์เนี้ยผมคิดว่าอย่างน้อยมันต้องได้สักหนึ่งอะแต่มันไม่ได้เลยวันนี้นอกจาก ดูอาร์เซนอลเล่นไม่สนุกแล้วที่เราเจอหลัง5แล้วก็เจาะเขาไม่ค่อยเข้าอีกแล้วเนี่ย ก็เซ็งกับผู้ตัดสินด้วยที่ เป่าให้เราไม่ได้เปรียบเลยมันมีจังหวะหนึ่งในช่วงเวลาครึ่งแรกเราได้ลูกเตะมุมแล้วบอลเนี่ยมันก็หม่งกันไปกันมาในกรอบเขตโทษแล้วมันก็ทะลักออกมาเดแคลนไลท์พยายามจะไปเอาบอลลงเอามาเล่นหันหลังให้ประตูฟูแล่มและหันหน้าไปทางดาวิดรายาพยายามจะเล่นบอลก็โดนผู้เล่นฟูแล่ม3คนมั้งเข้ามาลุม 3แต่เดแคลนไลท์ถือว่าทำได้ดีเลยในจังหวะนี้สกิดบอลออกให้กาเบรียลมากันเยส หลุดทีเดียว3คนเลยแล้วผู้เล่นฟูแล่มคนหนึ่งอ่ะล่วงลงไป ซึ่ง จังหวะนี้ ผู้ตัดสินก็ไม่ได้เป่าทันทีนะกว่าจะไปเป่าก็คือเป็นจังหวะที่เราพลิกสถานการณ์อ่ะแก้สถานการณ์ได้แล้วจากที่จะเสียเปรียบ กลายเป็นเรากำลังจะได้เราได้เปรียบแล้วอ่ะ เดแคลนไลท์สกิดบอลให้กาเบรียลมากันเยสส่งคืนให้เดแคลนไลท์แล้วก็เลี้ยงจี้เข้าหากรอบประตูมีเพื่อนโล่งๆอยู่ยังนั่นก็คือเอเซ่ไลท์ส่งบอลให้เอเซ่แล้วอยู่ตรงหัวกะโหลกฟูแล่มแล้วอ่ะ ผู้ตัดสินเป่ากลับมา เป่าให้ไอ้ผู้เล่นฟูแล่มที่นอนล้มลงไปซึ่งพอเป่าให้ปุ๊บมันก็ลุกขึ้นมานั่งเลย โอ้โหคือมึงผู้ตัดสินมันวันนี้มันจังหวะนี้มันควรที่จะปล่อยให้เกมอ่ะมันเล่นไปก่อน แล้ว เดี๋ยวค่อยเป่าย้อนกลับมาก็ได้ถ้ามันฟาวจริงๆซึ่งจังหวะนั้นเดคไลไม่ฟาวด้วยเดคไลโดนบอลก่อนแล้วไอ้ผู้เล่นฟูแล่มคนนั้นที่ร่วงลงไป ไปโดนมือลาอูคิมิเนสมั้งสะกิดเข้าที่หน้าหรือที่ไหนสักอย่างหนึ่งอ่ะสักที่หนึ่งอ่ะแล้วมันก็ทิ้งตัวล้มลงไปเลยเหมือนกับพยายามแบบเหมือนมือมันรู้แล้วว่ามันหลุด3คนไปอ่ะเราเสียฟูแล่มเสียเปรียบแน่นอนมันก็ทิ้งตัวนอนเลยซึ่งผู้ตัดสินจังหวะนี้ เป็นจังหวะที่ผมรู้สึกไม่พอใจสุดๆอ่ะเพราะว่าเอเซ่ มันได้บอลอยู่หน้ากรอบเขตโทษแล้วว่ามันเลือกได้ว่าจะส่งให้ซาก้าหรือว่าจะยิงเองอ่ะผู้ตัดสินเลือกเป่า ให้ฟาวฟูแล่ม ไม่ใช่เป่าให้ฟาวแต่ว่าเป่าหยุดเกมแล้วมาเช็คดูอาการผู้เล่นฟูแล่มซึ่งอาการมันไม่มีอะไรเลยมันไม่ได้เป็นอะไรด้วยซ้ำอะจังหวะนั้นอะ คือผู้ตัดสินวันนี้ผมรู้สึกว่ามันทำให้ดูแล้วเซ็งอะอย่างน้อยอะไอจังหวะเนี้ยแม่งก็ไม่น่าเป่าหยุดเกมจังหวะที่ควรได้จุดโทษก็ควรจะได้หน่อยอย่างน้อยมันต้องได้สักลูกเนี่ยมันมี4จังหวะ4เหตุการณ์อะแล้วจังหวะโยเกเลสเนี่ย ยังไง ก็ควรเป็นจุดโทษอะถึงแม้ว่ามันจะสะกิดเบาแค่ไหนก็เถอะแต่มันขัดขวางการเล่นอะเขาพลิกไปแล้วอะได้บอลอยู่ข้างหน้าพลิกไปแล้วกำลังจะได้ยิงแล้วอะ ผู้ตัดสินแม่งไม่เป่าไม่เช็ค VAR ไม่อะไรเลยทั้งสิ้นโชคดีที่เราได้ลูกเซตพีซมาช่วยชีวิตเอาไว้เป็นทอสซาเนาะยิงเข้าไปทำให้เรามี3คะแนนที่สำคัญมากๆในวันนี้ตอนนี้อาร์เซนอลเราแทบจะไม่ต้องไปสนใจทีมไหนแล้วอะสนใจแค่ตัวเองเท่านั้นเลยเก็บ3คะแนนให้ได้ทุกเกมทุกเกมทุกเกมอย่าสะดุดเสมอชนะไปเรื่อยๆก่อนแล้วเดี๋ยวให้พวกที่ตามเรามาเนี่ยพวกที่ไล่ล่าเราอย่างซิตี้อย่างลิเวอร์พูลเนี่ยเขาพลาดสะดุดกันเอง เราก็ คือเราไม่ต้องไปสนใจใครอ่ะพูดง่ายๆเราสนใจแค่ตัวเองอ่ะบริหารจัดการทีมของตัวเองให้ดีก็เพียงพอแล้วแล้ววันนี้เสียลูกนึงที่เสียดายเลยคือลูกที่คาราฟิโอลี่ยิงเข้าไปได้ แม่เห็นแหละว่าล้ำหน้าแต่เสียดายจริงๆยิงสวยมากเลยนะบอลแบบเป็นจังหวะที่ฤดูกาลที่แล้วเราไม่ค่อยมีเนาะเป็นจังหวะแกะ pressing จากแดนหลังเนาะโยนมาให้ทอสซาเล่นจังหวะเดียวต่อสกิดบอลจังหวะเดียวให้คาราฟิโอลี่ที่อยู่ด้านใน ยิงด้วยซ้ายแบบไม่จับบอล เข้ามุมแบบโหสุดสวยเลยแต่ก็ล้ำหน้าโคตรเสียดายเลยลูกนี้เป็นลูกที่ผมเสียดายที่สุดเลยสำหรับวันนี้นะแล้วก็วันนี้โยเกเลสเนี่ย อาจจะทำประตูไม่ได้อีก อาจจะยังทำประตูไม่ได้อย่างต่อเนื่องแต่ ผมเริ่มเห็นอะไรดีๆจากโยเกเลสมากขึ้นที่เขาเล่นร่วมกับบูโยซากาจังหวะยิงของโยเกเลสวันนี้2จังหวะ ที่ติดเซฟแบนเลโน่ มาจากการเล่นร่วมกับบูโยซาก้าทางนั้นเลยนะซาก้าเนี่ยรับจังหวะลูกแรกก่อนละกันที่ในครึ่งแรกอะเนาะที่เขาหลุดเข้าไปยิงได้ก็มาจากซาก้าไปรับบอลจากทางข้างสนามรับบอลจากทิมเบอร์เนาะส่งคืนให้ทิมเบอร์แล้วก็ตัวเองก็วิ่งเข้ามาด้านในทิมเบอร์ส่งคืนให้ซาก้าซาก้าสกิดจังหวะเดียวทะลุช่องให้โยเกเลสที่วิ่งทะลุช่องเป็นประจำอยู่แล้ววิ่งเหลี่ยมนี้เป็นประจำมาหลายเกมแล้วเพิ่งจะเห็นเนี่ยวันนี้วันแรกเนี่ยที่วิ่งไปแล้วได้ยิงแล้วก็ได้ยิงจริงๆซัดเต็มแรงเลยติดเซฟเรโน่แล้วก็เป็นจังหวะแบบนี้อีกเหมือนกันซาก้าได้บอลด้านข้างเลี้ยงตัดเข้าในมาจ่ายให้โยเกเลสที่พิงอยู่แล้วยืนพิงกองหลังเลยแล้วก็แตะบอลจังหวะแบบนี้แหละไอ้จังหวะที่โดนสกิดล้มลงไปแต่คราวนี้ไม่โดนสกิดแล้วไม่โดนสกัดล่วงลงไปแล้วแตะบอล ไปในพื้นที่ทำการแล้วก็พลิกตัวยิงด้วยขวาติดเซฟเรโน่เสียดาย มาติเนลลี่ซ้ำไม่เข้า ถ้าซ้ำได้นี่จะกลายเป็น super sub อีกเกมหนึ่งเลยนะของกาเบรียลมาติเนลลี่ในวันนี้ แล้วก็รวมๆก็คือวันนี้พูดคือส่วนตัวผมนะผมรู้สึกส่วนตัวเลยนะว่าวันนี้เราเล่นไม่ดี แบบเราเล่นไม่ดีอะแต่เราได้3คะแนนที่สำคัญก็ถือว่าดียังไงก็ยังคงต้องปรับปรุงแล้วก็พัฒนาในเรื่องของ Open Play ต่อเนื่องไปอีกว่าวันนี้เราเจอหลัง5เนาะเราเจอเล่นรับลึกอะหลัง5ตัว เราเจาะเขาแทบไม่ค่อยได้เลยขึ้นไปต่อบอลเป็นตัว U ต่อขวาเข้ากลางไปซ้ายซ้ายเข้ากลางมาขวา ต่อบอลอยู่แบบนี้ไม่ค่อยมีจังหวะจบสักเท่าไหร่เลยมันก็ควรที่จะมีจังหวะ เจาะเข้าตรงกลางบ้าง ซึ่งมันก็มีแหละแต่ว่ามันก็ไม่แม่นกันมากนักจ่ายบอลสั้นเสียตักบอลเข้าไปตรงกลางบอลเลยล้นออกไปอะไรเงี้ย ต้องพัฒนา Open Play ขึ้นต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่องเลยด้วย Open Play นะเพราะเชื่อเลยว่าเดี๋ยวก็ต้องมีอีกหลายๆทีมที่เล่นเจอเราแล้วเล่นหลัง5แน่นอน ส่วนเกมรับวันนี้ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะเกมรับเนี่ยมันก็มีแค่ช่วงครึ่งแรกเท่านั้นแหละ ที่ดูหลวมๆไปหน่อยทำให้ไอ้เบอร์8ของฟูแล่มเขาหลุดเข้ามายิงตั้ง 2-3 ครั้งได้เลยมั้งแต่ก็ไม่เข้ากรอบเลยสักลูกเดียวเนาะแล้วก็มีลูกนึงที่เหมือนกึ่งเปิดเหมือนกึ่งยิงกึ่งเปิดเหมือนที่มูดิดอ่ะเคยยิงใส่เราได้อ่ะแบบนั้นอ่ะวันนี้ลายาก็โดนอีกครั้งนึงแต่ว่าก็เซฟเอาไว้ได้ปัดบอลออกหลังเอาไว้ได้ ก็ประมาณนี้แหละสำหรับความรู้สึกหลังเกมวันนี้คือ พอทั้งทีมฟอร์มมัน drop ลงไปหมดเนี่ย ก็ไม่รู้เลยว่าจะให้ใครเป็น MVP ดีนะ ผมก็เลือกไม่ถูกอะว่าให้ใครเป็นผู้เล่นเป็น Man of the Match ของวันนี้ดี แต่ถ้าให้คิดเร็วๆเลยก็คือก็คงต้องเป็นเรโดทอสซาแหละเพราะว่าวันนี้ทอสซาทำประตูได้เนาะทำให้เราได้1คะแนนไม่ใช่ทำให้เราได้3คะแนน1ประตูสำคัญ3คะแนนวันนี้ หนาวต่อฮะอาร์เซนอลเราไม่ต้องสนใจใครครับสัปดาห์หน้าก็สนใจตัวเองเราเจอใคร ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นคริสตัลพาเลซมั้งนะแล้วก็เกมถัดไปเลย ก็คือวันอังคารนี้เราจะเล่นในบ้านเจอกับตาหมีแอตเลติโกมาดริด ก็ rotation ดีๆบริหารจัดการทีมดีๆสำหรับแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็พรีเมียร์ลีกเนี่ยขอให้โฟกัสเลยนะแล้วแชมเปี้ยนส์ลีกก็ ถ้ามัน เอาเป็นว่า แชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยอันดับไหนก็ได้แต่ขอไม่ต่ำกว่าที่8 1ใน8เนี่ยควรติด1ใน8เนี่ยควรติดเลยเพื่อที่เราจะได้มีช่วงเวลาในการพัก อย่างน้อยเนี่ยก็จะมีถ้าไม่ได้เตะคาราบาวครับเนาะเหมือนปีที่แล้วอย่างเงี้ยก็จะไม่ต้องเตะคาราบาว ก็จะมีอยู่2สัปดาห์ที่เราได้พักอ่ะง่ายก็คือเราจะมีประมาณ2สัปดาห์ให้เราได้พักเลย ก็ประมาณนี้แหละสำหรับความรู้สึกหลังเกมอาจจะดูเหนื่อยๆไปหน่อยเพราะเกมมันน่าเบื่อจริงๆอ่ะวันนี้ มันเป็นเกมที่ดูแล้วรู้สึก ต่อบอลกันแบบต่อบอลกลับหลังอ่ะต่อบอลไปมาแปะคืนหลังแปะคืนหลังอ่ะเข้าใจแหละว่ามันต้องเล่นแบบ play safe อ่ะนะ ต้องค่อยๆเล่น ไม่ผีผามค่อยๆต่อบอลจนกว่าพวกเขาจะพลาดแต่ มันก็พลาดยากไงกว่าที่พวกเขาจะพลาดอ่ะมันต้องทำแบบที่ซาก้าทำอ่ะได้บอลแล้วเลี้ยงตัดเข้าในแล้วก็จ่ายบอลให้กับกองหน้า พิงบอลพักบอลพลิกไปเล่นหรือว่าแปะคืนกลับมาให้แถว2ยิงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องเล่นแบบนั้นอ่ะไม่ใช่เอาแต่แปะคืนหลังอย่างเดียวซึ่งครึ่งแรกมันเป็นอย่างนั้นเนี่ย ครึ่งหลังก็พัฒนาขึ้นในเรื่องของจังหวะแล้วก็วิธีการเข้าทำอ่ะเนาะ ก็ขอให้เกมหน้าอย่าเป็นแบบนี้แล้วกันเจอตาหมีเจอพาเลทก็ขออย่าให้เป็นแบบนี้แล้วกันเล่นให้มันสนุกขึ้นมาหน่อยอาร์เซนอลมีจังหวะกล้าเสี่ยงได้ก็เสี่ยงแทงบอลให้มันจะมีจังหวะนึงอ่ะผมรู้สึกว่า เฮ้ยจังหวะเนี้ยมึงน่าจะแทงบอลขึ้นไปข้างหน้าไม่น่าจะแบบวนย้อนกลับมาจ่ายคืนหลังคือมันเป็นจังหวะที่น่าจะเป็นช่วงท้ายๆเกมแล้วน่าจะนาทีที่80 85 ได้แล้วมั้งโอเคเข้าใจได้แหละว่ามันเป็นช่วงท้ายแล้วเราก็อยากจะครองบอลไม่อยากเสี่ยงแล้วแต่มันก็มีมันเป็นพื้นที่ที่มันเป็นจังหวะที่มันก็เสี่ยงได้มันเป็นจังหวะที่บอลอยู่ทางซ้ายเนาะจ่ายเข้ามามีตัวมาร์ติเนลลี่มั้งวิ่งข้ามแล้วบอลมันไปถึงมิเกลเมริโนแล้วและข้างหน้าเนี่ยมันถ้าผมจำไม่ผิดมันมีมาร์ตี้กับซาก้าอยู่เมริโนเลือกที่จะไม่จ่ายบอลแทงต่อไปให้2คนนี้เล่นแต่เลือกที่จะพลิก ม้วนเอาบอลเนี่ยกลับส่งคืนหลังให้กับซูบิเมนดี้เล่น น่าเสียดายจังหวะนี้มันเราควรที่จะกล้าเล่น มากกว่านี้หน่อยแสดงมันถึงแม้ว่ามันจะเป็นช่วงท้ายแล้วแต่ก็ลูกจังหวะนั้นถ้าเราเสียบอลไปมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรอ่ะผมรู้สึกเลยว่าเรามันไม่เสียหายเพราะผู้เล่นฟูแล่ม มันยืนอยู่ลึกกันหมดแล้วอ่ะข้างหน้ามันแทบจะไม่มีใครอ่ะมันก็ควรที่จะกล้าเสี่ยงหน่อยกับทีมที่เล่นรับลึกแบบนี้ถ้ามันมีจังหวะและโอกาสที่จะเสี่ยงต่อบอลเข้าไปเล่นในพื้นที่สุดท้ายในกรอบเขตโทษของเขาได้ก็ต้องทำไม่ใช่ม้วนบอลแล้วก็ส่งคืนหลัง ก็ประมาณนี้แหละฮะสำหรับความรู้สึกหลังเกม MVP ผมก็ให้เป็นเลโดทอสซานะเพราะเขา ทำประตูชัยให้กับเราได้ในวันนี้ เกมหน้าก็เจอแอตมาดริดเจอตาหมีก็สู้เต็มที่ฮะส่วนพรีเมียร์ลีกก็ไม่ต้องสนใจใครทั้งนั้นโฟกัสตัวเองเท่านั้นชนะทุกเกมทุกเกมทุกเกมต่อไปเรื่อยๆเท่าแล้วก็ ไปหวังอย่างเดียวอะทีมอื่นก็คือให้เขาสะดุดให้เราหน่อยเสมอแพ้อะไรอย่างเงี้ย ส่วนเราก็ชนะไปเรื่อยๆแบบเงี้ยเราหนาวยาวๆอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆคือถ้ามันไม่พลาดไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ย มันก็ไม่น่าจะพลาดแหละปีนี้นะถ้าจะเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะมันก็ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาด โอเคประมาณนี้ครับชาวปืนใหญ่ใครรู้สึกยังไงกับหลังเกมวันนี้อึดอัดไหม กับรูปแบบและวิธีการเล่นแล้วก็กับผู้ตัดสินเป็นยังไงใครเป็น MVP ของชาวปืนใหญ่ในเกมนี้ก็คอมเมนต์พูดคุยอย่างสุภาพได้เลยครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบความรู้สึกหลังเกมแบบนี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันอย่างสุภาพได้เลยครับชาวปืนใหญ่ สวัสดีครับ
North London forever. Whatever the weather, these streets are our own, and my heart will leave you never. My blood will forever run through the stone.